สวัสดีครับ วันนี้นะฮะน้าหนุ่มพามาอยู่ที่จังหวัดสกลนครครับ นี่เรามาอยู่ที่ร้านเตาถ่านโคขุนโพนยางคำโอ้โหควัน
ควันทั้งควันทั้งเสียงเพลง
นี่ฮะเรามาเจอกับเตาถ่านกระทะร้อนฮะวันนี้ สายเนื้อเอาใจสายเนื้อเลยมาดูฮะที่สั่งมามีอะไรบ้าง นี่อันนี้เป็น เนื้อหมักรวมนะฮะ อันนี้เป็น สะโพก โอ้โหเนื้อนี่โพนยางคำไม่ต้องห่วงฮะคุณภาพ สะโพกอันนี้เป็น เขาเรียกว่าส่วนตะภาพ ไม่ใช่ตะภาพ
เหมือนตะภาพน้ำปะ
ไม่ใช่ เป็นตะภาพของวัวนะฮะ อันนี้เป็น อะไรนะ สะโพกแล้วตะภาพแล้ว
สันสันนอกปะ
อันนี้สันนอกเดี๋ยวถ่ายดูใหม่ อันนี้สันนอกฮะจะสวยๆเนียนๆหน่อย อันนี้สะโพก มาดูนี่ฮะอันนี้ เสือร้องไห้
เมนูโปรด
เสือร้องไห้
คุณน้าหนุ่มนะคะ
อันนี้แปลกมากอันนี้เขาเรียกว่าเนื้อหนอกวัวตรงข้างหลังมันน่ะข้างหลังวัว
อะไรอ่ะ
พันใหญ่ๆฮะมันจะมีหนอกข้างหลัง
คุณประจวบเป็นคนเลี้ยงใช่ไหมวันเนี้ย มันแพงแน่เลยอ่ะ
ไม่แพงนะไม่แพงอันนี้เขาขายเป็นชุดมีทั้งหมูมีทั้งทะเลอันนี้เป็นชุดเนื้อโคขุนครับแล้วก็ผักดูฮะ
เออ
ให้มาตุ้มๆเลยเป็นคอนโดเลยฮะผัก ทั้งหมดชุดละ499 บาท
ฮะ
499
หมดนี่อะนะ
499ดีมากดีมากเด็ดมาก
เนื้อเซินเจิ้นหรือเปล่า
ไม่ของแท้พลนะครับเดี๋ยวนี้ฮะเขาจะให้เนยมา แล้วก็ใส่ลงไปฮะ
เขาจะมีทั้งเนยแล้วก็เป็นทั้งมันหมูก็ได้
เอาเนยใส่ก่อน
แต่ว่าเนยจะมีความหอมแบบ
มันจะหอมกว่าเนยจะหอมกว่า
ชูเนื้อชูเนื้อเนี่ย ของบ่กินเนื้อปานใด เว้าได้
โอ้โหเนยนี่หอมมากเนยหอมมาก มาลองดูฮะอุ้ยติดสันนอกครับสันนอก ย่างลงไป นี่ฮะ ใส่ลงไปครับสันนอกครับ มาสกลนี้ต้องมาลองนะเขาดังเรื่องโคขุนมากๆเพราะ วัวที่สกลนะ เกษตรกรเขาจะเลี้ยงเองฮะ มี เขาเรียกว่ามีสหกรณ์ขายด้วย มีสหกรณ์ขายเลย
เนื้อเขาแดงมากเลยอ่ะ
เนื้อคุณภาพครับ นี่ครับน้ำจิ้มนะฮะน้ำจิ้มเขาจะมีให้สองแบบด้วยกันนี่ดูนี่ นี่แบบขมนะครับแบบขมอันนี้แบบขมแล้วก็มีแบบ หวานหวานเปรี้ยวๆนี่รสนี้อร่อยแล้วก็ เติมท็อปปิ้งใส่ลงไปฮะ มีพริกสดแล้วก็กระเทียมเพิ่มความจัดจ้านลงไป โอ้โหมันอร่อยอยู่แล้วทีนี้อร่อยยิ่งขึ้น นี่ครับ มาลองดูฮะชิ้นแรก ดูดิฮะโอ้โหไม่ต้องสุกมากไม่ต้องสุกมากอันนี้เสือร้องไห้ติดมันนิดๆครับ นี่ฮะ น้ำจิ้มขมเข้าไป ลองน้ำจิ้มขมก่อน ร้อนๆเลยฮะดูควันครับ นุ่มมาก แล้วก็ มีความเหนียวให้เคี้ยวนิดๆสุดยอด เดี๋ยวมาลองต่อไป2ชิ้นไปเลย อันนี้เนื้อสันนอกครับเขาบอกว่าเป็นส่วนที่แบบ ดูดีที่สุดติดมันนิดๆสันนอกนะฮะ ใส่น้ำจิ้มนี้ไป โอ้ย ตามเข้าไปเลย นี่น้ำจิ้มนี้อร่อยอ่ะ อร่อยอร่อย
จิ้มอะไร อีกอันหนึ่งเหรอ
น้ำจิ้ม
หวานนะเหรอ
จิ้มหวานใช่ เราเติมพริกเติมกระเทียมเข้าไปรสจัดๆขึ้นมาอีกนิดนึงอร่อย
หมดไหมเนี่ย
ไม่เหลือ ยอด
หนูกินส้มตำจานเดียวพอ
นี่ฮะมาลองส่วนต่อไปเขาเรียกว่าส่วนของหนอกตรงอยู่หลังคอ นี่ฮะเนื้อหนอกนี่จะมีมันแทรกเยอะนะครับแหมดูจะนุ่มขนาดไหน หนอกนะฮะ ลงอ่างชาบู โอ้ ยอดมาฮะ ต่อไปเขาเรียกว่าตะภาพ
คนนี้กินได้ทุกอย่างเลยนะเนี่ย
ส่วนของตะภาพวันนี้เราต้องลองทุกส่วนฮะดูเจียวน้ำจิ้มลงไป ทำอย่างนี้ฮะ2ชิ้นติด ตะภาพนี่จะไม่มีมันเลย แต่เนื้อนุ่มมาก
เหมือนหมูไหม
คุณภาพมาก นุ่มกว่าหมูบ้านเราอ่ะ สุดยอดเลยโพนยางคำ โอ้โห เรียกว่าร้านอย่างนี้ จะมีด้วย
มาแล้วมาแล้ว
ส้มตำ อันนี้ตำปูปลาร้าแบบ
จารุวรรณไปไหนไม่รอดค่ะ
กลิ่นปลาร้านี่ กลิ่นปลาร้าก็สุดยอดแล้ว ลองชิมดูฮะเป็นไงฮะ
ดูสีก็รู้แล้ว อื้อหือทุกคลิปเลยนะเราเนี่ยเราต้องเป็นแบบ signature เปลี่ยนจากต้องมาโดนเป็นอื้อหือ
นัวมาก โคตรอร่อยอ่ะส้มตำก็อร่อยฮะ โอ้โหร้านเนี่ย ไม่ต้องห่วงฮะคุณภาพเรื่องรสชาติดูฮะ ดูจำนวนคนที่เข้ามาในร้านนะเยอะมาก นี่ฮะ หาที่นั่งอย่ามาดึกนะฮะมาดึกไม่มีที่นั่งแล้วก็มีเพลงฟังด้วยชิวๆนะบรรยากาศร้านนี่คนเยอะมากเลย นี่ฮะสกลนครครับร้าน เตาถ่าน โพนยางคำ
อยู่ติดถนนเลยนะคะ ว้าย
มาครับ อีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งต้องโดนน้ำจิ้มขมฮะ
อันนี้อะไรคะ
สะโพกสะโพก ต้องสองชิ้นติดกัน ชิ้นเดียวไม่อยู่ โอ้ยควันกรุ่นๆเลยฮะ
กินหมดนี้จะเป็นยังไงเนี่ย
น้ำจิ้มขมมาก
เงียบ
ไป
มันหอมเนยเนาะ
อันนี้เนื้อเป็นลูกเต๋านะฮะ นี่ฮะ ใส่น้ำจิ้มอร่อยอร่อยติดใจตรงนี้ส่วนเนี้ยหนอกส่วนหนอก มันแทรกเยอะ อร่อยหนอกอ่ะ
ไม่ดีนะคะ กินมันเยอะไม่ดีนะคะ
ใครมีโอกาสมาสกลครับร้านนี้แนะนำเลยเตาถ่านโคขุนโพนยางคำสกลฮะ สุดยอดถูกอร่อยดีดีต้องมาโดนครับ